โรงเรียนวัดคูยางสร้างปัญญาวิชาวิชัยสร้างคน
โรงเรียนวัดคูยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สี่สิบสอง ห้องเรียน ปัจจุบันมีนายขจรยศบุรุษศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียน สี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายงานบริหารงานวิชาการ ฝ่ายงานบริหารงบประมาณ ฝ่ายงานบริหารบุคคล และฝ่ายงานบริหารทั่วไป จัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program ห้องเรียนพิเศษความถนัดทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล หลักสูตรห้องเรียนปกติ โรงเรียนวัดคูยาง มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพจากโรงเรียน โดยการดำเนินงานตามแนวคิดยึดหลักการบริหาร พี ดี ซี เอ ประกอบด้วยการร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติตามแผน ตรวจสอบการบริหารและปรับปรุงการบริหารด้วยความเอาใจใส่ มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ โดยมุ่งเน้นให้ครูทุกคนต้องมีคุณภาพมาตรฐานสู่ครูมืออาชีพ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียนและมาตรฐานสากล จะเห็นได้ว่าโรงเรียนวัดคูยางมีกระบวนการการจัดการศึกษาที่ดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้บรรลุตามเป้าหมายหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดการศึกษาของโรงเรียนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และโรงเรียน เป็นที่ยอมรับของชุมชน ผู้ปกครอง และสังคม
ง ธงส้มเขียวชูใจรักไม่จืดจางสร้างพลังคุณธรรมสันสุขสรานโรงเรียนวัดคูยางสร้างมิตรผลพิมลพิมานสร้างชีวิตจิตวิญญาณแห่งการเรียนภาคเพียรศึกษาโรงเรียนวัดคูยางสร้างศักดิ์ศรีสมงามสง่าเราเชิดชูบูชาเทิดศรัทธาโรงเรียนวัดคูยาง